ตั้งแต่สมัยเรียนก็คือเป็นคนอ้วนมาตลอดจนกระทั่งน้ำหนักลดแล้วก็ยังเป็นคนแขนใหญ่การดูดไขมันครั้งนี้มันคุ้มค่าจริงๆเรามาถูกทางแล้วถ้าจะเลือกคลินิกดูดไขมันสักคลินิกหนึ่งนะคะแค่5ดาวเนี่ยยังไม่พอต้อง6ดาวแล้วก็ต้องที่ The Young Clinic เท่านั้นค่ะ คนรอบตัวก็จะถามตลอดว่าทำไมใส่แต่เสื้อแขนยาวอะไรอย่างเงี้ยเปิดตู้เสื้อผ้ามาเนี่ย 90% ในตู้มีแต่เสื้อแขนยาวค่ะไม่มีเสื้อแขนสั้นเลยมันก็เลยทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่มั่นใจที่จะโชว์แขนมาตลอดโดยที่แบบบางทีก็ไม่รู้ตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยสาเหตุที่ตัดสินใจที่จะมาดูดไขมันกับเดอะยังในวันนั้นนะคะข้อแรกเนี่ยเป็นเรื่องของทีมแพทย์ที่เราได้ศึกษามาแล้วว่าแพทย์ทุกคนในเดอะยังมีชื่อเสียงมากๆทั้งจากการดูรีวิวในกลุ่มในเพจทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยมีผลงานที่ชัดเจนแล้วก็การบริการ6ดาวของเดอะยังนะคะจริงๆคำว่า6ดาวเนี่ยไม่เกินจริงสำหรับที่เดอะยังในความรู้สึกของเรานะคะเพราะว่าหลังจากที่ได้แบบว่า research ข้อมูลมานานมากแล้วก็ฝังตัวอยู่ในกลุ่มดูดไขมันมาประมาณ 5-6 เดือนเนี่ยเสียงส่วนใหญ่เกิน 70% ก็โหวตให้เดอะยังเป็นอันดับหนึ่งจนกระทั่งวันที่ได้เข้ามาปรึกษาก็รู้สึกว่าเลือกไม่ผิดที่เลือกที่นี่พี่ๆพนักงานน่ารักทุกคนบริการดีแล้วก็โปรโมชั่นก็ดีด้วยค่ะก็จริงๆจากที่หาข้อมูลมาเขาก็บอกว่าดูดแขนเนี่ยพักฟื้นประมาณ 3-4 วันเราก็เตรียมลางานไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่อื่นอ่ะไม่รู้ว่ายังไงนะแต่ว่าพอได้มาดูดที่เดอะยังเนี่ยไม่เจ็บเลยวันที่2เนี่ยขับรถได้เลยทำอะไรได้ปกติทำงานบ้านอะไรได้ปกติกลายเป็นว่าแบบเราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่มันแบบ มันไม่ต้องพักฟื้นนานขนาดนั้นแล้วก็ใช้ชีวิตได้ปกติเลยจะเห็นว่าจริงๆแล้วก่อนดูดเนี่ยไม่ใช่แค่ความใหญ่อย่างเดียวมันยังมีความห้อยด้วยแต่ว่าหลังจากที่ดูดเสร็จแล้วก็อย่างที่เห็นเลยค่ะมันก็ทั้งเล็กลงแล้วก็กระชับลงอย่างเห็นได้ชัดเลยวันแรกที่ใส่เสื้อแขนกุดคุณแฟนก็ทักเลยค่ะเฮ้ยแต่งตัวแบบนี้ก็สวยนะมันทัชใจเราอะแล้วมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าการดูดไขมันครั้งนี้มันคุ้มค่าจริงๆตอนนี้มั่นใจมากขึ้นกล้าที่จะซื้อเสื้อผ้าเอฟเสื้อผ้ากล้าที่จะเปิดตัวเองให้ต้อนรับกับเสื้อผ้าแนวใหม่ๆที่เคยอยากใส่แต่ว่าไม่เคยได้ใส่เลยกล้าที่จะใส่เสื้อแขนสั้นกล้าที่จะซื้อเสื้อแขนกุดตอนนี้เปิดตู้มาบอกเลยว่ามีทั้งเสื้อแขนสั้นแขนยาว 50-50 เลยค่ะเรามาถูกทางแล้วสิ่งที่เราทำมันสำเร็จผลแล้วแล้วมันก็แก้ปมในใจเราได้แล้วค่ะ ใครที่กำลังหาคลินิกดูดไขมันนะคะฟ้าแนะนำที่ The Young Clinic เลยค่ะและการให้บริการ6ดาวไม่เกินจริงแน่นอนค่ะ